วิธีการสมัคร my fxbook นะครับ ก็กรอกตรงนี้นะครับ กรอกรายละเอียดของเราเข้าไปก่อนนะครับ อีเมลนะครับ ในขึ้นอย่างนี้นะครับ successful นะครับ ให้เราไปเช็คที่อีเมลนะครับ ว่ามีเมลเข้ามาหรือเปล่านะครับ มันก็จะมีเมลเข้ามานะครับ แต่ของผมมันล็อกอินในนี้ไม่ได้ มันจะขึ้นมาให้เรากดยืนยันนะครับ แล้วก็กดลิงก์ตามที่มันให้ไปนะครับ พอกดเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างเดิม ของเว็บขึ้นมานะครับ แล้วก็ล็อกอินนะครับ ตามที่เราได้สมัครเมื่อกี้นะครับ พอเข้ามานะครับ มันจะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับว่าเราได้ เข้ามาแล้วนะครับ เรามาที่โปรไฟล์นะครับ Add Account นะครับ มันจะขึ้นอย่างนี้มาให้เราแล้วนะครับ แล้วกด แล้วก็ MT4 เป็นนี้นะครับ Auto Update นะครับ นี่ก็ใส่ password ของเรานะครับ เราก็เลือกโบรกเกอร์นะครับ ก็พิมพ์ไป XM นะครับ เลือกเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ เอาเซิร์ฟเวอร์ใหม่ เนี่ย เซิร์ฟเวอร์ไม่มี งั้นเดี๋ยวผมเอาบัญชีเก่าก่อนนะครับ เป็น ก็กดไปเรียวตามที่เรา ตามเซิร์ฟเวอร์เรานะครับ ตอนนี้ก็ชื่อแล้วแต่เราตั้งไปนะครับ นี่ก็ password ในการ password ของเรานะครับ แป๊บนะมันเป็นบัญชีเก่าต้องหาก่อนว่า ID อะไร Your account number อ๋อ ขอโทษนะครับผมจำผิด account ต้องใส่ตรงนี้นะครับ ข้างบนเป็นชื่อนะครับ แล้วแต่เรา นี้ก็รอนะครับ pending ขึ้นมาแล้วครับแสดงว่าสำเร็จแล้วก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับเรากด refresh ก่อนก็ได้ครับ นี่นะครับได้เห็นขึ้นมาแล้ว status private นะครับ นี่นะครับเวลาเรากดดูกดตรงนี้แล้วเลือกนะครับ ก็จะขึ้นนี้ให้เรานะครับเห็นไหมครับ ได้ขึ้นให้เราถึงหน้านี้นะครับ ทีนี้ ถ้าเกิดเราอยากแก้ไขนะครับให้มันเป็นแบบสาธารณะ อย่างนี้จะเห็นว่าเป็น private อยู่ active นี่คือแสดงว่าทำงานอยู่นะครับ กด edit นะครับถ้าเราจะเปลี่ยน นี่ครับแล้วก็มาติ๊กตรงนี้นะครับให้เป็น public นะครับ เป็นสาธารณะนะครับ แค่นั้นก็เสร็จแล้วครับการทำ my fxbook นะครับ